ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงพตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 ดร.วชิราวุธ ปานพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกลางผดุงราชวิทยานางสาวเพลินพิษดาศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขามนางสาวกรุณาอุสาพรหมข้าราชการบำนาญผู้รับการประเมินว่าที่ร้อยตรีสมบัติบุตรแสนคมตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านกลางผดุงราชวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1โรงเรียนบ้านกลางผดุงราชวิทยาตั้งอยู่หมู่ที่ 10 บ้านกลางตำบลกุดไหอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนครสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1เปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนขยายโอกาสมีเนื้อที่ 30 ไร่ 3 งานเขตพื้นที่บริการบ้านกลางหมู่ 3 หมู่ 8 และหมู่ 10 มีข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาจำนวน 20 คนจำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2567 จำนวน 203 ผลการพัฒนาตามข้อตกลงของผู้รับการประเมินส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการจำนวน 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นไปตามที่กคศ.กำหนดและปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายการปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายและตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา 3-5 ปีสอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษาและพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนประสานงานวิชาการและนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ ด้านการบริการจัดการศึกษาสถานศึกษา 4 กลุ่มงานเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพครูปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับและสถานศึกษามีระบบบริหารจัดการที่ดีมีส่วนร่วมแก้ไขและพัฒนาการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อส่งเสริมพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหาเพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ โดยใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีส่วนร่วมกับคณะครูนักเรียนและชุมชนในการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยใช้แบงค์แกลงโมเดลส่งผลให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมการดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนและประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาส่งผลให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาจากทุกภาคส่วน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเข้ารับการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะที่จำเป็นในการบริหารงานนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาบุคลากร มีนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพของผู้บริหาร ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายที่ 1 เรื่องการแก้ปัญหาการอ่านออกและการเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้บัญชีคำอ่านได้เขียนได้ สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษานักเรียนขาดทักษะด้านการอ่านและการเขียน จึงส่งผลให้นักเรียนยังอ่านไม่คล่องเขียนไม่ได้ และผลการประเมินการอ่านและการเขียนอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องปรับปรุงและแก้ไข วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลในการแก้ปัญหา 1. แต่งตั้งคณะทำงาน ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษาครูประจำชั้นและครูช่วงชั้นที่ 1 เพื่อให้คณะทำงานสามารถดำเนินการเข้าใจสภาพปัญหาวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องได้ 2. มีการวิเคราะห์ข้อมูลด้านการอ่านและการเขียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล 3. ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำสื่อการสอนและบัญชีคำพื้นฐานการอ่านออกเขียนได้ 4. นิเทศกำกับติดตามการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 5. ทดสอบการอ่านและการเขียนของผู้เรียน ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้คิดเป็น80%เชิงคุณภาพนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สามารถอ่านออกเขียนได้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่องการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้แบบร่วมคิดร่วมทำ สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษายุคศตวรรษที่ 21 เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านเทคโนโลยีสังคม และวัฒนธรรมดังนั้น การเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ จะทำให้ผู้เรียนสามารถเติบโตไป พร้อม ๆ กับความรู้ที่จะสามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและทันสมัย วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลในการแก้ปัญหา 1. ศึกษาสภาพแวดล้อมปัจจุบันและสิ่งอำนวยความสะดวก 2. ส่งเสริมสนับสนุนร่วมคิดร่วมทำจัดสรรงบประมาณและวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน 3. นำหลักการพัฒนาตามวงจรคุณภาพ PDC ดำเนินการแก้ไขแบบร่วมคิดร่วมทำร่วมกันทุกฝ่าย ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณโรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้เป็นที่ยอมรับของบุคคล ภายในและภายนอก และโรงเรียนมีความปลอดภัยคิดเป็น85%เชิงคุณภาพครูและบุคลากรมีความสามารถทำงานเป็นทีมพัฒนาตนเองนักเรียนและสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนได้อย่างยั่งยืนมีความสุขปลอดภัย และเป็นที่ยอมรับของชุมชน ประเด็นท้าทายที่ 3 เรื่องการพัฒนารูปแบบ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการระบาดของสารเสพติดปัญหาครอบครัวปัญหาการแข่งขันทุกรูปแบบก่อให้เกิดความทุกข์ความวิตกกังวลความเครียด ซึ่งล้วนแต่เป็นผลเสียต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเด็ก จนนำไปสู่การเกิดปัญหาทางสังคม และปัญหาเสี่ยงเด็กออกกลางคัน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลในการแก้ปัญหา ประกอบด้วย 5 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ประชุมคณะครูและบุคลากร เพื่อชี้แจงการขับเคลื่อนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตอนที่ 2 ปฏิบัติการตามกระบวนการให้ความรู้วิธีการในการนำโปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนไปใช้ในการกำกับติดตาม และช่วยเหลือนักเรียนด้านการเรียนและด้านพฤติกรรม ขั้นตอนที่ 3 ติดตามตรวจสอบ และประเมินผลการดำเนินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตอนที่ 4 ค้นหาแนวทางสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ขั้นตอนที่ 5 พัฒนาและปรับปรุงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความทันสมัย และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณผู้เรียนได้รับการคัดกรอง ด้านการเรียนด้านความสามารถด้านพฤติกรรม และด้านครอบครัว ได้รับการเยี่ยมบ้านเพื่อการรับทานรับข้อมูลเชิงประจักษ์และการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครองนักเรียน และได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากสถานศึกษา และหน่วยงานอื่นๆ เชิงคุณภาพ พัฒนารูปแบบการดำเนินการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้โปรแกรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้แก่คณะครูและบุคลากร ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีพัฒนาการมากขึ้น ขอจบการนำเสนอขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงทุกท่าน ที่ให้เกียรติ และเสียสละเวลามาเป็นคณะกรรมการประเมินในวันนี้ครับ